นเวสสันดรพร้อมสองโอรสอย่าโศกกำสดไปเลยนอเจ้าเป็นเวรมาสามกรรมของเราเจ้ายังสงสารและโศกา คลางที่บอกดูแยะ ระวังตุ๊กแกละนี่มันจะกินในตับมันอาว่าปาก นะพังงับ พังงับพังงับ พังงับพังงับพังงับนะจึงถามว่าตัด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 โตเนว่าเจ้าแก่นะกันนะหรือยังเอานิ่งลูกนิ่ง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 ลูกลูกนิ่งนิ่งนันนุนนลิงถ้ามนมันโดดกระโจนอยู่บนตนมาสร้างเจ้าอย่าร้องไปนางไงเสียงดังจะจับใส่ทางนะไปขายเมืองจีน นนูนเล่าเนเอาลิงคางมันครางคืนคลูกนางขึ้นต้นโมกกลางเมกลางตีนกันหาลองวะ แล้วป่ายปีนกลัวมันเกาะตีนถอดเอานะกำไล
ทิ้งพากร อ่อนอับว่าเย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็นระยะ ตรงไรไรสี่กษัตรา พอคราใครเข้าสู่พงไพพนาง ดอน
สาธุ หมดกาว มาตะดุมเนดาวเนสะโดดเดินยกยามใหญ่ เนมสังพายพานตะดุมเดินหน้าตามแนวพนา
นายข้าวยองยอบมาเสียงกรอบเกรียบ เย็นเย็นเย็นตะเย็นเย็นเย็น ยันเยียก ถูกยอมยา เข้าดงสักมาเสียงปักสา คนลุกสา ทั่วอินทรี
ยกเมปองนางมองคำเมนนางไอ้เท่านะจังเพนเนให้กวงพี มองมองมองตะละมองมองมองนะมามอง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 นะมามองมองมองนังมองข้างเมนเนไม่เห็นมีนะชูชก ถ้าทีตะแกก็รีบด่วนเดิ อน
ถึงที่เปรียว วิ่งปราดปราด นึก อนาถแน่ในแนวเนินเข้าบุกรกรังหกระเหินขึ้นสู่เนินต้นแกก็ผูกเปลนอน
ทำที่ไหนถ้าแค่ก็นอนที่นั่นในเท่าอาธรรมในนอนเต็มทางเขาร้อนตัวกลัวผีตา งเอานี่ก็ขึ้นต้นยางถ้าแกก็ผูกไปนอน
นอนที่ไหนถ้าแกก็ให้ระเหียให้นึกถึงเมียไม่มิ่งสมอนจากเจ้ามานะอุราสะท้อนนะพี่เคยได้นอน ประคองนวล
ปานชนีนั่งแมงสีบัวลอยนับวันจะหอย และหอยหวนละเป็นช่างงามพร้อมก็ดูไม่พร้อมไม่อ้วนเนน่ายียวนในหัวใจจริง
ว่าอกอายว่าอกกูมาเจอโมอีตอนจะหลุดปากปริง เจาะเจาะเจาะทิ้งนั่นก็ถังถังทิ้งอะถ้าแม่ไม่ตายจะวางเอาไว้ บนหิ้ง เวลาจะนอนจะวิ่งไปกระลับทุกค
คิดื
น
ถึงนวลเล่นเอานอนนะไม่หลับปุ่งนี้จึงกราบในจากไพศาลชมนกชมไม้เอานายนางอารันนะจึงพบนักธรรมในเรื่องสิทธา ชมปักษา ที่ชาชาตินั้นล้วนนางนาดกินละนอนละนองบางบินเล่นในละเลืองลองนั้นล้วนอนงชมสากุณ
เอ้ยและสากุลแก้วว่าจับองกลาง
ี
ต้นมาสร้างโนนและนกดึงอินทรี นกเต็งแซวจับสีสุก เต็งแซวสุก เสียดสี เต็งแซวตอนเอิงจับต้นนนสีเซ็งแซวนี้เข้ารังนอน
นกนางนวลและนามาจับไข่นาว นกนากะวาวร้องเสียงหวานกระโตหัว กูกังวาน ส่งเสียงหวานก็ว่าวอน
เบญจวรรณมาจับต้นว่า นกกระทาจับต้นกระท้อนนกกระทุงจับต้นทอนใต้ต้นกระท้อนมีแต่นก กระทา
แก้วกาลิงมันจับกิ่งแกแลนนังโนนแกแลนนะหน้าตาลา กาลิงเลี้ยวเลี้ยวแลหา แน่กาลิงลาไม่แลเลย
นกกระริง ไม่ใช่ว่านอนเหตุไฉนกินนอนเหล่า กะลิงอายกะลิงกะลายเนาะช่างไม่แลกกันเลยกะลิงบินเลยไม่เลี้ยวแล
นกอีลุมละนังมันบินดินดินทลานกไก่นา หากินนั่นแน่นูนไก่นาอยู่นาแน่หากินแต่แน่เที่ยวนอไก่นา
ร้องชมนก มาเสียเพลินเวลาจะเกินเสร็จแล้วโยมจ้า ร้องเป็นแหล่นะชมสักปุกนา อีเท่า ชลา เข้าป่าต่อ ไป เอย
สาธุ